ข้อที่ 14 จากภาพเหมาะกับการแยกสารอะไร ในรูปคือการแยกสารด้วยวิธีการกรอง เพราะฉะนั้นสารที่แยกออกมาก็ควรจะเป็นของแข็งที่ไม่ละลายน้ำ เพราะว่ามันก็จะแยกออกจากของเหลวได้ง่าย โดยที่ของแข็งก็จะติดอยู่ที่กระดาษกรองตรงนี้ และของเหลวก็จะลงมาที่ภาชนะที่รองรับก็คือขวดรูปชมพู่อันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในข้อ 14 อันที่เหมาะที่สุดก็คือแยกทรายออกจากน้ำ เพราะเราต้องมีอันแรกก็คือของเหลว อันที่สองก็คือของแข็ง อย่างข้อ 2 หินกับกรวดเป็นของแข็งทั้งคู่ตัดทิ้ง น้ำมันหอมระเหยจากผิวส้ม เอาน้ำมันหอมระเหยออกจากผิวส้ม มันอยู่รวมกันอยู่ในผิวส้ม เพราะฉะนั้นตัดทิ้ง น้ำบริสุทธิ์ออกจากเกลือ เกลือละลายน้ำได้ เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นน้ำเกลือ เอามากรอง มันก็ได้น้ำเกลืออยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดทิ้ง ก็จะเหลือทรายกับน้ำ ข้อ 15 สารผสมชนิดหนึ่งประกอบด้วยสาร 2 ชนิด ลักษณะใสไม่มีสี มีปริมาตรน้อยมาก ควรแยกด้วยวิธีใด คำว่าลักษณะใสไม่มีสี เราจะใช้การแยกด้วยวิธีการอาศัยสมบัติการละลายของสาร ก็คือถ้ามีตัวทำละลายชนิดเดียวกัน สารก็จะละลายได้แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีโครมาโทกราฟีในการที่จะแยกสารชนิดนี้ การร่อนใช้ไม่ได้เลย เพราะว่าสารมีลักษณะใสไม่มีสี รวมทั้งมีปริมาณน้อยมาก การตกผลึก เราไม่รู้ว่าสมบัติของสารนั้นสามารถตกผลึกได้ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ได้ การสกัดด้วยตัวทำละลาย เราไม่รู้ว่าสารชนิดนั้นสามารถสกัดออกมาได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตัดทิ้งเช่นกัน ก็จะเหลือโครมาโทกราฟี วิธีโครมาโทกราฟีก็คืออาศัยการละลายของสารในตัวทำละลายชนิดเดียวกัน ซึ่งมันก็จะมีการละลายได้แตกต่างกัน ต่อไปข้อที่ 16 จำแนกธาตุตามสมบัติความเป็นโลหะ ย้ำว่าความเป็นโลหะ ตามตารางธาตุแล้ว ธาตุหมู่ที่เป็นโลหะมากที่สุดคือหมู่ที่ 1 เพราะฉะนั้นเราเลยตอบโซเดียม เพราะโซเดียมเป็นหมู่ที่ 1 แปลว่าเป็นโลหะมากที่สุด ส่วนอันที่เหลือเป็นกึ่งโลหะ ข้อที่ 17 พิจารณาธาตุหมู่ 1A หมู่ 1A ก็คือธาตุหมู่ที่ 1 ควรจัดเรียงธาตุต่างๆตามพลังงาน ionization จากมากไปน้อย ionization คือค่า IE ถ้าเป็นธาตุในหมู่เดียวกัน ค่า ionization จะมีค่าลดลงจากด้านบนลงด้านล่าง อันนี้คือหมู่ที่ 1เอาใหม่ อันนี้คือหมู่ที่ 1 สมมติอันนี้คือหมู่ที่ 1 ค่า IE จะลดลงจากด้านบนลงด้านล่าง เพราะฉะนั้นก็เรียงได้เลยเป็นลิเธียม โซเดียม โพแทสเซียม รูบิเดียม ซีเซียม ฟรอนเซียม ข้อ 18 ธาตุในข้อใดมีขนาดใหญ่ที่สุดและเล็กที่สุดตามลำดับ ถ้าเป็นธาตุในคาบเดียวกัน จะเล็กลงจากซ้ายไปขวา อันนี้คือธาตุในคาบเดียวกัน จะเล็กลงจากด้านซ้ายไปด้านขวา เพราะฉะนั้นก็จะเป็นลิเธียมกับฟลูออรีน ถ้าเป็นฟลูออรีนกับลิเธียมมันเป็นด้านขวาไปด้านซ้าย ออกซิเจนเบริเลียมก็เหมือนกันด้านขวาไปด้านซ้าย ส่วนอันนี้ออกซิเจนเบริเลียมก็เหมือนกัน ซึ่งมันออกซิเจนกับเบริเลียมไม่ใช่ธาตุในคาบเดียวกันด้วย เพราะฉะนั้นสามารถตัดทิ้งได้ตั้งแต่แรกเลย ข้อ 19 แก๊สเฉื่อย แก๊สเฉื่อยคือแก๊สหมู่ที่ 8 เพราะมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเต็มจำนวนแล้วก็คือ 8 อันแรกลิเธียมโซเดียมเป็นหมู่ที่ 1 ตัดทิ้ง อันที่ 2 เบริเลียมแมกนีเซียมเป็นหมู่ที่ 2 ตัดทิ้ง อันที่ 3 ฮีเลียมนีออนเป็นหมู่ที่ 8 เพราะฉะนั้นเราตอบข้อนี้ ส่วนฟลูออรีนคลอรีนเป็นหมู่ที่ 7 ข้อที่ 20 แบบจำลองอะตอมชนิดใดที่สามารถอธิบายการจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับชั้นพลังงานได้ ก็คือแบบจำลองอะตอมของโบ เพราะโบเขาอธิบายไว้ว่าอิเล็กตรอนมีการเคลื่อนที่เป็นวงรอบตามระดับพลังงาน ซึ่งแต่ละวงรอบก็มีระดับพลังงานที่ต่างกัน โดยที่ตรงกลางของเขาจะเป็นโปรตอน วงที่อยู่ในสุดก็คือ N1 แล้วก็จะไล่ออกมาเรื่อยๆ ซึ่งในแต่ละวงรอบมีระดับพลังงานที่แตกต่างกัน อันนี้คือแบบจำลองอะตอมของโบ ข้อที่ 21 แบบจำลองอะตอมที่น่าเชื่อถือมากที่สุดในปัจจุบันก็คือแบบจำลองที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ปัจจุบันเราใช้แบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกอยู่ก็คือในข้อ 4 ข้อ 22 ข้อใดกล่าวถึงอะตอมถูกต้องที่สุด โครงสร้างอะตอมประกอบด้วย2ส่วน ก็คือส่วนที่เป็นนิวเคลียสกับส่วนที่เป็นอิเล็กตรอน ส่วนที่เป็นนิวเคลียสจะประกอบด้วยโปรตอนกับนิวตรอน โปรตอนมีประจุเป็นบวก นิวตรอนมีประจุเป็นกลาง ส่วนที่เป็นอิเล็กตรอนก็มีประจุเป็นลบ เพราะฉะนั้นถามว่ากล่าวถึงอะตอมได้ถูกต้อง ก็คือนิวเคลียสประกอบด้วยโปรตอนและนิวตรอน ข้อที่ 23 ธาตุที่มีเลขมวล 20 และเลขอะตอม 10 จะมีนิวตรอนเท่าไหร่ สูตรของการคำนวณก็คือนิวตรอนของเราจะเท่ากับเลขมวลลบด้วยเลขอะตอม เลขมวลคือ 20 ลบด้วยเลขอะตอม 10 เพราะฉะนั้นคำตอบของนิวตรอนของเราก็คือ 10 ข้อที่ 24 การทดลองข้อใดทำให้ทราบว่าอะตอมมีอิเล็กตรอนเป็นส่วนประกอบ ก็คือการทดลองของทอมสัน การทดลองด้วยหลอดรังสีแคโทด พบว่ามีรังสีเบนเข้าหาสนามไฟฟ้าด้านบวก ซึ่งเป็นการยืนยันว่ามีประจุลบ ข้อที่ 15 ให้รูปมา รูปใช้ถึงข้อที่ 27 นะคะ จากภาพเป็นการเกิดสารประกอบชนิดใด เป็นการเกิดสารประกอบไอออนิก เพราะว่าสารประกอบไอออนิกอันดับแรกก็คือมีขั้ว มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวที่สูง ผลึกแข็งแต่แตกเปราะง่าย ไม่มีสูตรโมเลกุล แล้วก็มีแต่สูตร empirical เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็เลยตอบไอออนิก ข้อ 26 สารที่เกิดจากกระบวนการดังภาพไม่มีคุณสมบัติใดก็คือจุดหลอมเหลวที่ต่ำ เนื่องจากสารประกอบไอออนิกมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่สูง เพราะฉะนั้นไม่มีคุณสมบัติก็คือจุดหลอมเหลวที่ต่ำ ข้อที่ 27 ข้อใดไม่ใช่สารประกอบเดียวกับ NaCl ก็คือโซเดียมคลอไรด์ โซเดียมคลอไรด์เป็นสารประกอบไอออนิก อันที่ไม่ใช่ก็คือ H2O ก็คือน้ำ น้ำเป็นโคเวเลนต์ ข้อที่ 28 ข้อใดจับคู่ระหว่างสารประกอบโคเวเลนต์กับชนิดของพันธะได้ถูกต้อง ไอโอดีนมีพันธะเดี่ยวก็คือเวลาต่อก็จะเป็น II โซเดียม ขอโทษค่ะ ไนโตรเจน ไนโตรเจนเป็นพันธะ3 เวลาต่อจะเป็นแบบนี้ ออกซิเจนเป็นพันธะคู่ เพราะฉะนั้นอันที่ไม่ถูกต้องก็คือ เขาถามหาข้อที่ถูกต้องนะคะ ขออภัยค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อที่1เพราะว่าอันนี้ต้องเป็นพันธะ3แต่โจทย์เขียนว่าคู่ผิด อันนี้ต้องเป็นคู่โจทย์เขียนว่า3ผิด ข้อที่ 29 โคเวเลนต์มีสถานะอะไร โคเวเลนต์มี3สถานะก็คือของเหลว ของแข็ง แล้วก็แก๊ส เพราะฉะนั้นตอบถูกทุกข้อ ข้อที่ 30 สารประกอบโคเวเลนต์เกิดจากการที่อะตอมมีการใช้สิ่งใดร่วมกัน ก็คืออิเล็กตรอน เพราะว่าสารประกอบโคเวเลนต์เกิดจากการที่อะตอมมีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน ข้อที่ 31 ปฏิกิริยารีดอกซ์เกี่ยวกับการให้และรับสิ่งใดก็คืออิเล็กตรอน ปฏิกิริยารีดอกซ์หรือที่เราเรียกว่า redox reaction หรือ oxidation reduction reaction ก็คือปฏิกิริยาที่มีการให้และก็การรับอิเล็กตรอน แบ่งเป็น2ครึ่งปฏิกิริยาก็คือปฏิกิริยา oxidation กับปฏิกิริยา reduction ข้อที่ 32 ข้อใดจะเป็นตัว reduce ตัว reduce คือสารที่ให้อิเล็กตรอน จากสมการเราจะเห็นว่า ซิงค์เป็นตัวให้อิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นซิงค์ก็เลยเป็นตัวที่ reduce ซิงค์อันนี้นะคะ ซิงค์เฉยๆ ไม่ใช่ซิงค์ไอออน ข้อที่ 33 ข้อใดไม่จัดเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ แปลว่า สมการจะไม่เกิดการให้หรือรับอิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นก็จะเป็นข้อ 2 ก็คือไม่มีการให้หรือรับอิเล็กตรอน การที่ไม่ใช่ปฏิกิริยารีดอกซ์เราจัดเป็นนอนรีดอกซ์ 34 ระบุ ผลิตภัณฑ์ได้ถูกต้อง ก็คือแสดงถึงการทำปฏิกิริยาระหว่างออกไซด์ของอโลหะกับน้ำ แล้วก็เกิดสารที่เป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมา ซึ่งสารผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นมามีสถานะเป็นกรด ก็คือ H2GO3 มีสถานะเป็นกรด ข้อที่ 35 เอากรด กับเบสมาผสมกัน สารที่เกิดขึ้นควรจะเป็นสารใด การผสมระหว่างกรดกับเบสทำให้ได้ผลิตภัณฑ์เป็นเกลือกับน้ำ เพราะฉะนั้นเราก็เลยตอบข้อ 4 ที่เราไม่ตอบข้อ 3 เพราะว่า คาร์บอนไดออกไซด์ ไม่ใช่เกลือ สิ่งที่เกิดขึ้นควรจะเป็นเกลือกับน้ำ เพราะฉะนั้นข้อ 3 คาร์บอนไดออกไซด์ไม่ใช่เกลือ คาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊ส 36 ข้อใดกล่าวถูกต้อง ก็คือปฏิกิริยารีดอกซ์แบ่งเป็น2ครึ่งปฏิกิริยาคือออกซิเดชันกับรีดักชัน 37 กับ 38 ใช้สมการเคมีอันเดียวกัน สารตั้งต้นก็คือ อันนี้ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ข้อ 4 AQ ย่อมาจาก aqueous นะคะ aqueous เขียนแบบนี้ aqueous ก็คือสารละลาย 39 ถ้าต้องการหา อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีของสารชนิดหนึ่ง นอกจากต้องทราบเวลาแล้วเรายังต้องทราบอะไรอีก ก็คือต้องทราบปริมาณของสารผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้น เราถึงจะรู้ว่าอัตราการเกิดของสารนั้นมีเท่าไหร่ ข้อที่ 40 ข้อใดกล่าวถึงความหมายของตัวเร่งปฏิกิริยาได้ถูกต้องที่สุด ก็คือความหมายที่สมบูรณ์ที่สุด เพราะฉะนั้นตอบข้อ 4 ก็คือไม่มีสารใดๆที่ลงไปร่วมกับสารตั้งต้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เร็วขึ้น ทั้งนี้เมื่อปฏิกิริยาสิ้นสุดลง ตัวเร่งปฏิกิริยาจะต้องมีปริมาณเท่าเดิมและมีสมบัติเหมือนเดิม อันนี้คือความหมายที่ถูกต้องของตัวเร่งปฏิกิริยา อันนี้คือสรุปอันเมื่อกี้นะคะ ก็คือปฏิกิริยาเคมีมี2แบบก็คือ redox ซึ่งเป็นการให้และรับอิเล็กตรอน แบ่งเป็น2ครึ่งปฏิกิริยาก็คือ oxidation กับ reduction oxidation คือ การให้อิเล็กตรอนและเกิด oxidation ส่วน reduction คือการรับอิเล็กตรอนเกิดการ reduction ส่วน non redox ก็คือไม่มีการให้และการรับอิเล็กตรอน อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีสามารถใช้สูตรในการคำนวณได้ก็คือเอาสารตั้งต้นที่ลดลง หารด้วยเวลาในการเกิดปฏิกิริยา หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ หาปริมาณสาร ผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้นหารด้วยเวลาในการเกิดปฏิกิริยา เราก็จะได้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีออกมา เดี๋ยวข้อ 41 เราจะมาต่อกันในวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ บ๊ายบายค่ะ